อ่าเป็นไงบ้างน้องๆวันนี้ความรู้สึกที่ได้มาร่วมงานเปิดตัวสินค้า
อืมก็ทุกครั้งคือที่ได้มาร่วมงานเปิดตัวสินค้า Mille ก็คือดีใจมากๆแล้วก็เป็นเกียรติมากๆเพราะว่าเป็นสินค้าที่พวกเราใช้กันอยู่แล้ว
ใช่ครับ ใช่แล้วก็พวกเราเป็น Friend of อยู่แล้วด้วยอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าได้เปิดตัวสินค้าใหม่ของ Primer เนี่ยก็รู้สึกดีใจมากๆเลยที่เป็นส่วนหนึ่งของในการเปิดตัวด้วยครับ
จริงๆมันก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่เราต้องใช้ทุกวันอ่ะ
ใช่ใช้ทุกวันเวลาแบบ
ใช่ครับ
เออ
ออกไปซ้อมเต้นหรือว่าอะไรเงี้ยหน้าสดเราก็ต้องใช้ผลิตภัณฑ์ Primer
Primer ใช่ใช่
ของ Mille
มันเพิ่มความมั่นใจให้กับเรายังไงบ้างเออเอาแต่ละคนเลย
คือผมรู้สึกว่าแบบมันค่อนข้างใช้ง่ายสมมติว่าเราตื่นมาเราแบบไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่เราก็ใช้ primer ได้เลยมันก็สามารถแบบเบลอรูขุมขนหรือว่าทำให้หน้าเราแบบกระจ่างใสไวขึ้นได้เลย
ใช่ก็แบบว่าเราตื่นมาเงี้ยมันก็หน้าสดเนาะแบบว่าเราก็ไม่ได้แต่งหน้าทุกวันอะไรเงี้ยแต่ว่า Primer เนี่ยเพิ่มความมั่นมั่นใจให้เราได้ในการแบบปิดรูขุมขนหรือว่าเบลอผิวให้มันแบบเนียนขึ้นอะไรเงี้ยใช่
อืม
แสดงว่าแต่งหน้าไม่เป็นอย่างเราก็ทำกันเองได้เลย
ใช่ครับ
ใช่ครับเพราะมันใช้ง่ายมากเลย
อ่ะรู้สึกไงบ้างได้เป็น Friend of ด้วยเออ
อุ้ยบอกเลยว่า Friend of เนี่ยเหมือนเหมือนแอบได้ยินมาว่าเดือนนี้เป็นเดือนสุดท้ายที่เราจะเป็น
อ่าใช่
Friend of ของ Mille ก็ตลอดการทำงานมาก็รู้สึกว่าดีใจมากเลยครับที่ได้เป็น Friend of ของ Mille รู้สึกว่าทุกคนแบบใจดีกับเรามากๆด้วยทาง
อืม
Mille นะฮะแล้วก็ผลิตภัณฑ์คือเขาดีจริงครับทุกคนครับ
เราใช้กันอยู่แล้วด้วย
อยากอยู่ต่อไหม
เอออยากอยู่ต่อ้
โอ้ยอยากอยู่ต่ออยู่แล ว
ฝากฝากถึงพี่มิเล่ด้วยนะครับผมแบบ
ครับฝากด้วยนะครับ
ดีช่วยใจดีกับน้องตี๋พี่ป๋อหน่อยนะครับ
เออ เอออ่ะฝากผลิตภัณฑ์กับงานดีๆวันนี้หน่อยครับ
ครับก็ฝาก Primer ของ Mille นะครับก็วันนี้เปิดอันใหม่ด้วยก็คือ Primer Blur Lasting Primer ใช่
เบอร์ลัส ติ้ง เบอร์ลัสติ้ง Primer
ก็อันนี้คือดีมากๆพวกเราลองใช้แล้วครับแล้วก็ฝากงานวันนี้ด้วยนะครับทุกคน
ฝากด้วยครับ มีจนถึงวันที่ สิบ ตุลาคมเลย
ใช่ครับ
เป็นไงบ้างคะสองหนุ่มช่วงนี้เหมือนแอบจะซุ่มไปทำอะไรบางอย่างอยู่
โอ้ย
ซุ่มทำอะไรบางอย่าง
เรากำลังซุ่ม ซุ่มซิงเกิลสองอยู่
อ๋อซุ่มเซกสองใช
ซุ่มซิงเกิลสองของ Dex ใช่ ก็ตอ่นนี้อยู่ใน process ในการในการจะออกเพลง
ใช่ครับ
ตอนนี้เราได้เราได้ซ้อมซ้อมเต้นแล้ว
ซ้อมแล้วซ้อมเต้นแล้วเริ่มซ้อมเต้นแล้วอัดเพลงแล้ว
ใช่อัดเพลงแล้ว ก็ต้องรอดู
หนูมีเวลากันเหรอแค่ไม่มีเวลารวมตัวกันอ่ะมีมีจริงว่าอยากรู้
ไม่ แล้ว แล้วชอบตรงที่ล็อกแรกแล้วแล้วหัวข้อหัวเดียวกันนะแต่ข้างในคนละเรื่อง
จริงรู้รู้สึกว่าในในเวลาในการรวมตัวกันเนี่ยรู้สึกแบบ
เออ
ยากมาก เพราะรุ่นพี่แต่ละคนคืออย่างเช่นวันเนี้ยพี่อูเซฟอยู่จีนพี่
อืม อ่า ใช่ยู
อ่า
อูอยู่จีน
จีน
เออ
อ่า
พี่เตอร์ยิมกับพี่เจมส์ก็น่าจะทำงานอยู่อะไรเงี้ยเออก็รู้สึกว่าแบบการรวมตัวครั้งหนึ่งเนี่ยมันต้องใช้เวลามากๆในการซ้อมหรือว่าอะไรเงี้ยก็ฝากทุกคนติดตามซิงเกิลสองด้วยนะครับ
อืมใช่
แต่เราก็ยังจะทำซิงเกิลสองอยู่
ใช่เราทำอยู่เลยทำอยู่
ใช่ครับแล้วก็พยายามหา gap เวลาว่างครับทุกคน
เออ
ใช่
ดึกๆอะไรอย่างงี้อืม
เออ
แล้วต้องคุยกันยังไงในวงอ่ะเพราะว่าเป็นวงที่เอาจริงนะเป็นวงที่คิวการรวมตัวมันยากมากนะ
เออ
โหคิวกันลงตัว
จุดพลุเลยนะเวลาที่รวมวงกันครบอะ
<laughs> รวมตัว
เออใช่เพราะว่าที่จริง หายากมากที่จะรวมครบทุกคน
มันยากเนาะ
จริง
แบบหกคนจริงๆอะไรเงี้ย
เออ
คือทุกครั้งที่รวมตัวกันได้เนี่ยเราก็พยายามแบบ เล่นกันน้อยที่สุดเพราะว่าเดี๋ยวจะแบบ
เอาไม่ได้เนื้องาน
ใช่ไม่ได้เนื้องาน
ใช่หรือเปล่าเต๋
อะไรนะ
<laughs> ครับ
พี่ป๋อใคร
เออ
ครับ
เล่น
หลักๆก็มี <laughs> ตีก็เล่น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 บ่อยแต่ว่าก็มี part จริงจังเหมือนกันเออ
ฉันชอบคำว่าไม่ใช่เล่นบ้างเลยนะเล่นบ่อย
<laughs> เออเล่นบ่อยแต่ว่า
เล่นบ้าง
ใช่เขาบอกเล่นบ่อย
เล่นบ้างก็ได้อ่ะเล่นบ้างก็ได้ เออ
แต่แบบแต่แต่มันต้องแบบ manage กันยังไงอะในเมื่อแบบหกคน
หกคนคือเอาจริงเหมือนเราก็กางตารางงานของทุกคนมาแล้วก็
ใช่
หาตรงกลางถ้า ถ้าวันไหนกลางวันไม่ได้เราก็ต้องแบบไปแบบหลังอีเวนต์เลยแบบตอนดึกเลยอะไรเงี้ยอืมใช่
แต่เราต้องทำอย่างอื่นไง
ใช่แล้วก็
การพักผ่อนมันพอเหรอเพราะว่าแบบคุณก็ซีรีส์ก็ต้องถ่าย
ครับ
วงก็ต้องซ้อมนู่นนั่นนี่
ใช่ครับ
อันนี้เอาจริงเรื่องการพักผ่อนเราก็พักผ่อนเพียงพออยู่ในระดับหนึ่งครับทุกคนเพราะว่าเอาจริงในตารางอะไรเงี้ยทุกคนแบบว่าทีมงานหรือว่าอะไรเงี้ยเขาก็พยายามให้แบบ งานมันอยู่ใน scope ที่เรายังได้พักผ่อนอยู่ด้วยอะไรอย่างงี้ใช่
อ่าใช่แต่ถ้าสมมุติว่าเราพักผ่อนน้อยแล้ว แบบ โทรมๆเนี่ยก็มิเล่เลย
เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ
อ่ะ งง
สุดยอดสุดยอด
เออ
แต่ว่าหลายคนพอล่าสุดคือหลายคนตามหาคือพี่ป๋อพี่ต้องพี่ป๋อไปไหนมา
อ๋อใช่
ตอนไหนอ่ะ
ใช่
ไม่คือแบบว่า คือพี่หมามีทุกคนเขาก็ตามหาพี่ป๋อเพราะว่าตีเนี่ยช่วงหลังมาจะรู้สึกว่าตีจะเล่นเอ็กบ่อย
อ่า
เพราะว่าแบบชอบไปแซวรุ่นพี่อะไรแบบนี้แต่ว่าพี่ป๋อเขาจะซุ่มแบบ
อ่าอ่าอ่า
ทำทำบททำนู่นทำนี่อะไรแบบนี้เออ
อ๋อ อ๋อจำได้แล้ววันนั้นเออ
อ่าใช่
เออ
พี่ป๋อไปไหนมา
ใช่ครับ ผมก็อยู่บ้านนั่นแหละครับกำลังนั่งทำบทอยู่แล้วตีก็ไลน์มา
อืม
ว่า ว่าอะไรนะ
ว่าแบบ
ทำอะไรอยู่
ทำอะไรอยู่แบบมีคนมีคนคิดถึงนะอะไรอย่างนี้
เออ
หมายถึงใครอ่ะ
หมายถึงใครแฟนคลับหรือว่าใคร
พี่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 แฟนคลับพี่พี่หมามีใช
เราพิมพ์ไปว่าอะไร
่
เอา
นะ
ทำอะไรอยู
เอ่
แล้ว
อ
มีมีพี่พี่ทุกคนคิดถึง
อ๋อแล้วใครโทร
ฮะ
เอ้ยแล้วใครไลน์ใครโทรแล้วใครไลน์
<laughs>
ใครอ๋ออ๋อตีนตีไลน์ไลน์มาก่อน
ตีตีไลน์ตีไลน์
ก็เลย
แล้วพี่ป๋อตอบไปว่าอะไร
ก็บอกว่าทำบทอยู่ว่าไง
ทำบทอยู่ว่าไงว่าไง
เออเอ้ยเป๊ะมาก
ตีก็เลยบอกว่า เออตีตีเลยบอกว่าตีเลยบอกไม่มีอะไรแบบมีคนคิดถึงอะไรเงี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวจะเอาความคิดถึงเนี่ยไปฝากพี่ๆทุกคนนะอะไรอย่างงี้
แล้วพี่ป๋อถามไหมคะว่าใครคิดถึง
คือ เขาไม่บอกก็เลยไม่ถาม
คือ
ไม่ได้อยากรู้หรอว่าใครคิดถึง
<laughs>
คือมันก็ต้องทำให้ คนคิดถึงทำงานกันบ้าง
อ๋อ
เออ ฮะ
หมายถึงพี่ๆเพราะว่าเราไม่ได้เจอกันนาน
<laughs> ได้
หรอ
ได้ไม่ถึง
อ้าวเราไม่ได้ไปถ่ายซีรีส์กันเหรอ
ไม่ถึงพี่ทุกคน
ถ่ายซีรีส์ไหม
ใช่ครับใช่ใช่
ถ่ายถ่ายถ่าย
เป็นไงบ้างคะซีรีส์
หืม
ทำงานกันหนักเลยไหมคะ
เอาจริงก็หนักอยู่ครับเพราะว่า
ดูเดือดเลย
ดูเดือดเลยเข้มข้นมาก
เข้มข้น มีหลายรสชาติมีทั้งหวานเค็มเปรี้ยวเผ็ดมัน
มี เปรี้ยวนี่เป็นไง
เราเล่นเรื่องเดียวกันปะเนี่ย
<laughs> เอาเป็นว่ามีครบ
เอาดี
เออ
ทุกรสทุกอารมณ์
ใช่ครับ
เออ
ทุกคน
มันแตกต่างจากเรื่องที่แล้วไปเยอะไหมคะ
โหแตกต่างเยอะอยู่ในการ manage เวลาของตัวเองเพราะว่าตอนอย่างเป็นทะเลใกล้ใจตอนกินบนฟ้าก็
อ่า
เหมือนเราไม่ใช่ไม่ใช่คู่หนุนคู่หลักไง
ไม่ใช่ main ไม่ใช่ main
ไม่ไม่ใช่เมนแล้วก็
เราจะมีเราจะมีเราจะมีเวลาพักเยอะกว่ามีเวลาใน
เวลาพัก ใช
เออมีเว่ลา
การ ทำบทเยอะกว่าในการแบบทบทวนทบทวนบทเรียนเยอะกว่าอะไรเงี้ยแต่ว่าพอมาเป็น main หลักปุ๊บเรารู้สึกว่าเราต้องมีความรับผิดชอบมากๆกว่าเดิมเนี่ยพอบทมาปุ๊บเราก็ต้องรีบรีบจัดการบทเลยเพื่อที่เราเข้าหน้าเซตเราจะได้แบบ
อืม พร้อมเลยเพราะว่า
ชำนาญ
มันเหมือน เวลาเวลาคือตั้งแต่เรามาเป็นเมนคือ ทุกคิวจะต้อง ทุกซีนจะมีเรา
ใช่ทุกซีนคือตั้งแต่เช้ายันแบบยันค่ำๆเลยคือจะมี จะมีด้วงแล้วก็มีฉีด ใช่ ก็ในเวลาเวลาพักเที่ยงหรือว่าอะไรเงี้ยเราก็ต้องแบบ รับผิดชอบตัวเองให้ได้อะไรเงี้ย
ๆตอนนี้ไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
ตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วคิด
โห
พี่ปอนอนหายใจ
ว่า ประมาณ
พี่บอกอย่าถอนหายใจสิ
เกินครึ่งยัง
ยังไม่เกินครึ่ง
ยังยังไม่เกิน
อ่
ยังไม่
ครึ่งยังไม่เกินครึ่ง
น่าจะประมาณยี่สิบสามสิบ
า
ประมาณประมาณยี่สิบสามสิบ
เออเป็นไงยี่สิบสามสิบที่ถ่ายไปมัน มันยิ้มแค่ไหน
มันยิ้มแค่ไหนอะฮะ
เออ
คือเอาจริงๆตอนนี้มันก็
ใจฟูไหม
มัน fulfill นะ fulfill เลยมัน
เออ fulfill นะ
มันก็โดดไปโดดมาแล้วก็มียิ้มบ้างขมบ้าง
เออเออ เออ
อ่าใช่ครับ
อ่าสลับกันไปครับ
เออ
อืม
แต่เท่าที่ถ่ายมาก็คือคนดูก็คือเตรียมยิ้มได้เลย
ใช่ทุกคนก็เตรียมยิ้มได้เลยว่าที่เราถ่ายมาเนี่ยพวกเราตั้งใจกันมาก
หวังว่าทุกคนจะชอบ
พอ พอกลับมาเล่นแบบมาเล่นด้วยกันเรื่องหนึ่งเป็นยังไงบ้าง ตีเป็นยังไงบ้างจากเรื่องที่แล้วมาจนถึงเรื่องนี้
อ๋อ คือจากเรื่องที่แล้วเราถ่ายตั้งแต่ปีที่แล้วไง
ๆอ่าอ่าอ่า
ปีบนฟ้าเราก็อาจจะยังไม่ได้สนิทกันแบบ ขั้นขั้นตอนเนี้ยเพราะว่าเราก็ทำงานด้วยกันเจอกันทุกวัน ซ้อมอีเวนต์ถ่าย
ทุกวันนี้ถือว่าเราสนิทกันแบบมากขึ้นกว่าเดิมแบบ
เยอะ
จากตอนนั้นเยอะอะไรอย่างเงี้ย
อ่า ก็
ครับ
ก็ก็ พูดเยอะขึ้นเยอะเลย
อ่าพูดเยอะขึ้นเนี่ย
เยอะกว่าเยอะกว่าตอนแรกอีกเหรอ
เยอะกว่าตอนแรกแบบทุกวันนี้คือพี่ป๋อชวนเล่นแบบชวนเล่นแล้ว
อ๋อ
เออ
คือพี่พี่ป๋อแบบชวนเล่นมากขึ้นเลยอ่ะคือปกติเราจะเป็นคนดึง
เออ
energy เขาแบบให้เขาดึงขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยใช่แต่ว่าที่เรามามาเริ่มแบบ
อ่า
balance กันแล้ว
อ่าใช่ผัดกันดึงผัดกันดึง
ผัดกันดึงผัดกันดึง
คือตอนนี้เป็นกลายเป็นพี่ป๋อชวนเล่นแล้ว
ใช่มีบ้างมีบ้าง
อ่าแล้วแต่วัน
มีแล้วแต่ว่า
<laughs> แล้วแต่วัน
แต่ส่วนใหญ่ยังเป็นตีอยู่
เออเออเออไอ้
อ่า
support กัน อยู่ตลอดเวลา
อืมใช่
ครับ
อ่าแล้วตีอะคะพี่พอเล่นเรื่อง เรื่องนี้พี่ป๋อเป็นยังไงบ้างจากเรื่องที่แล้ว
ตื่นเต้นนะเรื่องนี้ตื่นเต้นกว่าเดิม
ทำไมอ่ะ
เออ
เพราะว่ารู้สึกว่าเราต้องไป หมายถึงว่าตัวละครเราต้องไปตามจีบเขาไง
เออเออ อ่า
เออ
อ่า
ออกครั้งที่แล้วเขาตามจีบ
เออแต่คราวนี้เราก็รู้สึกแบบ
เราเออเออเออ
<laughs> มันก็รู้สึกมันก็รู้สึกฮอปบ้างที่แบบว่าแบบเราต้องไปเราต้องไปหาเขาจีบเขาไง
อ่า
เดี๋ยวนะเราตามจีบเขาแล้วเขายังไงวะ
เออ
แต่เราเขินเองอะ
เอา เอาเอา
<laughs>
เอ๊ะ
เออ
เออทำไมตัวละครนี้มัน
ครับ
มันจักรจี้เหรอลูก
มันไม่จักจี้ครับมันเขาเขาน่ารักเขาน่ารักสำหรับตีแบบ
เออเออเออ
ด้วงเป็นตัวละครที่น่ารักมากแล้วแบบว่าเป็นแบบ
ค่อนข้างเหมือนตีอะ
เออเหมือนตีเหมือนตี
อ่าเหมือนตี
ใช่
อ่ะแล้วตอนไปจีบเขาเขินเหรอคะ
เขินนะเขิน
ปกติเราก็เล่นมุกเล่นมุกอยู่แล้ว
คือเรามองโลกในแง่บวกคือ
อ่า
คือ มันจะเรียก spoil ไหมเนี่ย
เอา
เอานิดนึงนิดนึงอันนิดนึงก็คือเหมือนแบบว่าทุกครั้งที่เราจะไปจีบอะไรเงี้ยคือเนื้อเนื้อเรื่องเรา
อ่ะ
spoil เยอะไม่ได้แต่ว่าเราก็จะไปจีบแต่ว่าเราก็จะมองโลกในแง่ดีเวลาเขาพูดอะไรกลับมาแล้วก็จะอุ้ยแปลว่าเธอชอบเราเหรออะไรประมาณ
อืม
เราลองสิลองสิอยากอยากดูสักมุกอ่ะ
นี้
เอาให้พร้อมนะยืนอ
โ
อ่ะสมมุติสมมุติ
ยู่ตรงเนี้ย
ห
เออเรามุกน่าจะดูว่าฮอปไหม
อ่ะสมมติ เธอวันนี้เดี๋ยว ด้วงซื้อมิลเล่ให้
เออ ซื้อให้ทำไมซื้อ
เวลาเธอทาเธอจะได้นึกถึงแต่หน้าด้วงไง
เออ
โห โอเค
แป๊บนึงนะตีแกครบเองค่ะบทไม่ได้เป็นอะไรแกครบเองค่ะ
เอาแค่แบบว่าประมาณนี้เลย
เออ
เออ
โอ้โห
เออ
เออ
อืม
เออก็ถนัดเลยสายนี้สายเราเลย
ใครเขินกว่ากัน เวลาเนี่ย
ตีคนเดียวนะ
มีบ้างมีบ้าง
เออ
ไม่ได้ถามว่าใครเขินกว่ากัน
เออ
เอาสิ
มีบ้างคืออะไร
ไม่รู้ว่า
เออ อาจจะ
เออ
ใครเขินกว่ากันคะพี่ป๋อ
ผัดผัดกันครับน่าจะผัดผัดกันครับ
เออ ส่วนตัวเขินไหมของเวลาเจอน้องแบบรู้แหละว่ามันมันคือบทละครอะไรอย่างเงี้ย
ชอบเลย
ใช่ไหมคะ อ่ะ
ฮะ
หมายถึงว่าชอบบท ชอบบทชอบบท
อ๋อ
หมายถึงว่าชอบด้วง
ไม่มีใครเล่นเล่นเองนะ ไม่มีใครเล่นกันเล่นเองนะ
เออชอบชอบด้วงชอบด้วง
ฮะ
เออ
<laughs> ครับ
อ้าวชอบด้วงไม่ชอบพี่ป๋อ
ฮะ
ชอบด้วงไม่ชอบพี่ป๋อ
อ่ะเอาเป็นว่ารอรอรอ
อ่ะ อ่ะเดี๋ยวรอดูจะ
โอเคครับ
รอดูรอดู
น่าจะเป็นปีหน้าเนอะ
ครับ
น่าจะเป็น คิดว่าคิดว่าอาจจะเป็น
ไม่ช้าไม่เร็ว
อืมไม่ช้าไม่เร็ว
อ้าว
ไม่ด่า
ขอตอบ
ก็เมื่อคืน
ไม่เร็ว
ขอโทษนะที่
เมื่อเช้าเมื่อเช้าแบบว่าเห็นที่เมื่อคืนนี้บอบไลฟ์พี่ออฟบอกว่าไม่ช้าไม่เร็วก็เลยตอบแบบพี่ออฟชั่นเลย
อ๋อก็รอดูกัน
อืม
ได้ครับรอดูครับรอดูก็
อุ้ย
ได้ครับได้ก็ฝากด้วยนะครับด้วงกับเธอ
ฮะ ได้คือดูดูดูได้เลย
ไม่หมายถึงว่าถ้าเขาขอดูดูได้เลย
อ๋อ
เอออ่ะ
อืม
อ่ะฝากผลงานหน่อยลูกมีผลงานอะไรให้
อ่ะ
อ่า
ติดตามบ้างครับ
ครับก็ตอนนี้เรากำลังถ่ายด้วงกับเธออยู่ก็
ครับ
ฝากด้วงกับเธอด้วยนะครับหวังว่าทุกคนจะชอบนะพวกเราเต็มที่มากๆมากๆจริง
ครับผม แล้วก็ฝากซิงเกิลสองของ Dex ด้วยครับผมตอนนี้คือใกล้ปล่อยแล้วจริงๆ
ๆครับใกล้ปล่อยแล้วแหละอืม
เออแล้วก็ฝากผลงานอื่นๆของบ้านดูมันดีด้วยนะครับผมขอบคุณครับ
ใช่ครับ ขอบคุณครับ
โอเคครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากนะครับ